ดาราปุระณวังยางรีสอร์ทครับ วันนี้เรามาพักที่ดาราปุระณวังยางรีสอร์ทจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมได้บ้านพักริมน้ำเบอร์สิบเก้านะครับ บ้านไร่ครับ บ้านไร่เบอร์สิบเก้า ไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เป็นบ้านโดดออกมาเลยนะครับ เป็นเหมือนกับวิลล่า ระบบป้องกันก็คือคีย์การ์ดนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ คอยดู ตู้เย็นเข้ามาก็จะเจอตู้เย็นเลย ตู้เย็นมีปลั๊กให้สองอัน มีกาน้ำร้อนหนึ่งอัน ตู้เย็น ห้องน้ำ ดูห้องนี้ นี่ เตียงคู่ครับ ห้องน้ำก็จะมีให้ปกติ ที่อาบน้ำ น้ำอุ่น ครบ ไปดูข้างนอกบ้างนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องผสมไม้รีโนเวทใหม่ ไม่ลืมการต้มน้ำนี่แจ่มแน่นอน ปลั๊กเยอะดี มีที่วางของ เตียงเป็นสองเตียงนะครับ มีโคมไฟหัวนอน สองเตียงปลั๊กที่หัวนอน แอร์เป็นรุ่นนี้ มองเห็นไหม อืม นี่แอร์รุ่นนี้ ปลั๊กมีอยู่ที่หัวนอนนะครับ ปลั๊กอยู่ตรงนี้มีทีวีให้ด้วย ชัดดีครับ เป็นระบบเคเบิล มีกล่อง ผ้าเช็ดตัว โต๊ะทำงาน มีโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย แล้วก็อี้หัวนอน ปลั๊กอยู่ตรงหัวนอนนี่ครับ นี่สบายสบาย ไม่ไม่อับไม่อะไรนะครับ เป็น เป็นกระเบื้อง เอ้ย เป็นอะไรนะ ปาเก้ พื้นเป็นปาเก้ผสมกับกระเบื้อง นอนเตียงคู่ แวบ ทีวีอยู่ปลายเตียง ด้านนี้ มีอะไรก็ไม่รู้ มีม่านแต่ไม่รู้คืออะไร อ๋อ ด้านหลังมีโต๊ะ ไว้ให้นั่งกินข้าว ติดแม่น้ำ ริมแม่น้ำครับ เขาถึงเรียกว่าริมน้ำ โฟกัสไม่ค่อยดีเลย แสงหมดละ แอร์ก็เย็นดีนะครับ รอพักหนึ่ง เราร้อนมาเมื่อกี้ตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ โอเค หมดการรายงานห้องพักเตียงคู่ที่ จังหวัดอะไรเอ่ย สุพรรณบุรี อะไรนะ ดาราปุระ ณ วังยางรีสอร์ท แล้วเราก็มาถึงนะครับ ผมเสียดายจริงเลยที่ผมไม่ได้ถ่ายทางเข้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องถ่ายทางเข้าไว้ให้ดู เออ โอ้ย ดาราปูรานี่เอ้ายังมีสายสิญจน์อยู่เลย